สวัสดีพี่น้อง บอกว่าเห็นตีนลูกนี่ไม่เห็นตีนยาย เดี๋ยวก่อน สิให้อันขอบคุณน้องนาง และสามีที่มาจากกรีกนะคะมื้อนี้น้องน้องน้อยนามาหาแม่ใหญ่น้อยสิกินช็อกโกแลตของพี่แอนของนานางนะคะคุณแล้ว
จ้า
ตระกูลนอ
ตระกูลนอ
นอนางนอน้อยนอน้อยนา
นอหนุ่งหนิงนอน้อยหน่า
เออหนุ่งหนิงแม่มันก็ชื่อหนุ่งหนิง อันนั้นก็น้องนีนีเปลี่ยนเป็นบีบีเปลี่ยนบีบีเป็นนี่นี่มันจะได้เป็นตระกูลนอ เราจะชิมช็อกโกแลต อะไรเนี่ยเชอรี่นะจ๊ะเชอรี่
ลืมเอาน้องมาน้องมันก็กินช็อกโกแลต
สมน้ำหน้า
รู้ไหม มันไม่ใช่คนนะมันเป็นกระต่าย
เอาเวนแหละ เอากระต่ายมาไม่ได้หรอกเพราะว่า ผัว สามีของพี่นาง โอ้นะนางเขากินกระต่ายบ้านนู้นเขากัดมีเนื้อกระต่ายขายในห้างด้วย
โอ
แก้เอามาเสร็จเป็นอาหารอย่างดีนี่คือช็อกโกแลตเชอรี่จัดไป อะไรนะเรียกฉันลำไยน้องติ๊กน้องไวน้องเชอรี่ทำไมไม่เรียกกัน
ซื้อบัตรเขียบค่ะซื้อบัตรเขียบ
กินดูสิ ซื้อบักเขียบอ่ะ ซิม
โอ๊ยมันไม่ออก
นี่มันเชอรี่จริงๆนะถ้าไม่เอาเข้าตู้เย็นนี่เรียบร้อยเลยลูกเอ๋ย แหมก็จริงใจหน่อยสั่นหัวทำไม
อืม
มันเป็นอะไรมันมีเหล้าข้างในเหรอ
เปล่า
รสชาติแปลก
ไม่
มันมีเหล้าอยู่ข้างในมันก็แปลกเลยเนาะ
ๆอืม
มันมีเหล้าอยู่ข้างในสัญญาณมันสั่นหัวเวียบเวียบอยู่
เราเชอรี่
น่าจะเป็นเหล้าเชอรี่เด้อข่อยอ่านภาษาบ้านเจ้าบ่ออกพี่น้องเออ ตอนแรกก็ว่ามันเชอรี่อยู่ข้างในมันบ่แม่นข่อยกัดแล้วมันเป็นน้ำนะคะ
อืม
แม่ไปไปกิน
เราค่ะเราค่ะ
แกะอันใหม่นะ เดี๋ยวเอาไปกิน
อย่าเอาใส่ช่องฟิตลูกเอาไปหยัดใส่ช่องฟิต เห็นว่าขนาดเอาว่างไว้ในตู้เย็นมันยังละลาย อีบีบีจองละ แม่แกะอันใหม่เพิ่นว่าอันนี้ไปไว้กินน้ำมูนะคะ
แหละ
เหล้าเลยแหละ อย่างแรงเนี่ย
อืม
เมาไหมล่ะทีเนี้ย
จัดไปอย่าให้เสียเมียผัว
หัวคว่ำ
เมาไหมล่ะ
น่าเกลียด
หืม ไม่
เดี๋ยวบังเด้อ
โอ้
อืม
เห็นปะ มันไม่ได้กรีดนานแล้วมันเลยเลอะเลอะเลอะไปก็เติมไปเรื่อย
โอ้ยโอเคแต่ข้างนี้มันใหญ่ไปเนี่ย
ช็อกโกแลตเหล่า
ก็ประมาณ
เอาเก็บไว้สั่น
เอาออกได้ไหม
เอาไม้เด้อ
เออ
เอาไม้อีไม้เอาไม้เอาไม้ตระกูลนอ
โอ้ยยังติด
แต่ก็ไม่นี่หรอก
เฮา
ยังติดฟันอยู่เลย
เอาข้างซ้ายอีกนิดนึง
กินน้ำเป๊ปซี่ไงลูกเออ
มันจะได้เท่า ข้างนี้มันใหญ่แล้วเอาข้าง
ๆข้างนี้พอดี
เออข้างนี้อีกนิดนึง
อุละนายสองคนนี่ก็อยากน้ำคิว สองคนเฮาก็อยากน้ำน้ำซิม
ทำงาน
มานี่ก็จะบ่ผิดพลาดดอกคันนี้ สำหรับเมียหน่อยไม่มีปัญหาดอกเพราะแม่ อันช็อกโกแลตเราเนี่ยไม่หน่อยมากอยู่แล้วนะ
ของดีได้กินของฟรีอย่างนี้แหละ
นี่ ทีนี้ของหนูแหละของหนูตลอดแล้วเมื่อกี้ก็นึกว่าหนูจะกินนี่นะคะ
โอ้ยอันนี้สวย
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตนะจ๊ะ
อุ้ยใครอิจฉาเราบ้างเนี่ย
ขอบคุณพี่น้องสองสามีภรรยาจากกรีกนะคะ ให้พี่น้อยแล้วก็จะกินทั่วถึงกันนะคะสำหรับแฟนคลับด้วยมา จัดไปอย่าให้เสียเมียผัวจัดไปลูก
กลัวกลัวกลัว
ไอ้นี่กินอันนี้นะ
กินไปอายกไป เมื่อกี้ถึงว่าถามมันใส่หัวบุบบุบเราก็กลัวแฟนคลับเสียใจ เราก็เลยหยิบมาชิมดูมาใดๆมันเป็นเราของหมักเมียหน่อยซะด้วยนะ ไปไหนมันก็อร่อยนะมันหลายรสนะยะ แหมมาแม่เธอชิมด้วย เอาหับเนี่ยมือเดียวถืออันไหนกับสั้นเต้นรุบรุบรุบอยู่
เอาไหนเอาอันนี้ละกันอันนี้สวยนะจ๊ะจ๊ะ
สกินสวยหรือสกินแสบคะ
เอาทั้งสวยทั้งแซ่บ
เออถ้าเป็นไงบอกหมอย
อืมอันนี้อร่อย
เหรอ
เหมือน
ไปคานไปหาแม่เธอทั้งเตียงคนละมนกันขึ้นไป เดี๋ยวฉันจะไปให้เขามาทำความสะอาดห้องมาให้ได้เฮ็ดอยู่
อันนี้
ปุ่นเห็นหอดเหล้าตาปากนี่หน่อย
อันนี้
นี่แหละ
กินไม่กินนี่
อันนี้เหมือนไอ้นี่แหละ เฮ้ยใครอิจฉาเราบ้าง
บรรยายสิ
ใคร
กินแล้วบรรยายสิสรุปคือ
แซ่บค่ะ
แบบครับผม เอ๊ะกินอันนี้ยัง
ยัง
อร่อยไหมลูก
อันนี้เหมือนมีเหล้าด้วยนะอันเนี้ย
เอาเวรกรรมมาชิมนี้
วันนี้มันก็เหมือนนะ
ไอ้มีเหล้าในแม่หูผึ่ง
เนี่ย
แล้วก็พอกินได้แต่
แต่เขาซื้อมาเพราะเขารู้ว่าแม่ดื่มไง
อันนี้พอกินได้แต่อันที่แล้วอะ
ใช่ไหม
กลิ่นมันเหมือนละ กลิ่นมันเหมือน
ไหนอันไหนมันมีเหมือนกันไหม
สบายอะ
นี่นี่นี่
เนาะซุ่มสูนี่
หมดเลย
เมืองกูกินมันเมามืออื่นมือแรงกูก็ขึ้นเครื่องบ่ได้กูจะถีบลงแต่อยู่อันปลายปีบกันได้ปะเนี่ย
กลิ่นเหมือนลำ
เคยกินเหรอ
ไม่ใช่เหล้า
กลิ่นเหมือนลำ
เป็นกลิ่นเครื่องเทศเหมือนอินทผลัมอะไรสักอย่าง
เหมือน
ไม่ใช่
ไอ้นี่ไงเหมือนไอติมที่แม่กินอ่ะ
ตัวร้อนยังวะเมาเหรอ
อ๋อ ฮะ
<laughs> เมาอันเมื่อกี้เหรอตัวร้อนยังวะ
ฮะ แล้วไอหอยฟอยอ่ะต้องลอง
มันเขียนขากล่องว่าไงวะ
ฮะ เนี่ยต้องลอง หน้าตาดีๆนะคนรีวิวเนี่ย ไม่ได้หลงตัวเองเลยจริงๆ
ไม่มีเหล้า เป็นประมาณพวกผลไม้หรืออะไรสักอย่างที่เขาผสมเข้าไปนั่นแหละ
ไอ้นี่ไง
ก็กินเหมือนเชอรี่จำได้
ไออันเนี้ยมันกลิ่นเหมือนที่ไอติมที่แม่กินอะไรนะ
ลำเลซิน
เออลำเรซินอ่ะ
เออ
โลกเกตอ่ะ
ไอ้เนี่ยนี่ไง
ก็ซิมนะเข้าไปดิ
แวบ โอ้โหเห็นจะตูด
เป็นไงแล้วทำเป็นไงล่ะบอกหมอย
อุ๊ยอันนี้อะไรล่ะเหล้าชัดๆเลยเนี่ย
ไม่รู้ป่ะ
เดี๋ยวเดียว
อันนี้เหล้าชัดๆเลยพี่นัท
ตูก็กินมันฮันเล็บเปเปอร์ไปแล้วตูไม่รู้เรื่องละปากตูนะตูกินเหล้านู่น
นี่นี่นี่ เหล้า
จริงไหม
จริง
เดี๋ยวไป
เฮ้ยอีบี้ อันนี้กูว่ายิ่งหนักกว่าบัตก้าอีก
จริงหนูกินรู้สึกเนี่ย
มีตัวเดียวมีสองอัน
นี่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 
นี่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 
บีบี
เอาตุ๊กตาบังไว้
บีบี
บีบีมาชนแก้วเร็ว
แล้วไม่เห็น อุ้ย
นี่นี่นี่อันนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหางหลุดหางหลุด
โอ้หาเรื่องหาเรื่องน็อกละ
นี่นี่นี่
ซิมซิมไปซิมมากูว่ากูเมากาแฟบาดกูบ่ได้กินหรอกเรา ของพี่เดือนให้พี่บีนู่นยกโชว์หน่อยแล้ว
เข้าปากไปแล้ว
ยกโชว์หน่อยตุ๊กตานั่นน่ะ
นี่อยู่ตูดนี่
ให้อันนี้แล้วก็ให้ตุ๊กตาตัวเล็กๆอีกถุงหนึ่ง
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยอันนี้วัดก้า
อย่างแรง
ไหมมันอย่างแรง
อย่างแรง
ดีนะมันกินเข้าไป
จิ้มไปจิ้มมาเดี๋ยวขอปิดหลังไมค์ก่อนเลย เคยเริ่มเมาแล้วค่อยกินอันนั้นลงไปก็เกือบครึ่งแล้วนะคะด้วยรักใจใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ เดี๋ยวกัน ขอบคุณแฟนคลับ น้องนางนะคะคุณชมแพร แล้วก็ สามีที่กรีกนะคะ ฝากไปถึงคุณยายน้ำค่ะดูแลตัวเองด้วยนะคะคุณยายที่ชุมแพแม่ของน้องนางนะคะที่ให้การติดตามแล้วก็ให้ความรักฝากความปรารถนานี้ดีมาหาแม่น้อยๆแล้วก็บอก น้องนางว่าอย่าลืมบอกแม่น้อยอย่าดื่มหลายแม่น้อยก็ไม่ลืมหลายดอกแม่เอ้ยแก้วเดียวนั่นแหละเมื่อคืนนะคะ รักนะ
จูบจู
จบจ
บบายบาย
บ